สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ แล้วก็พอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า วันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์ว่า ชั้นเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับ กับอาจารย์เกียรติ จะเปิด ชั้นใหม่ เริ่มวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ อาจารย์เกียรติสอนออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Zoom นะครับ เชิญลงทะเบียนได้แล้วนะครับ โดยแอด Line ID ของอาจารย์เกียรติตามมุมขวาล่างนี้นะครับ ซ้ายของจอ ขวาของคนดู ติดต่อที่อาจารย์เกียรติคชโหรานะครับ Line ID horo-private นะครับ โหราศาสตร์ไทยนะครับ อาจารย์เกียรติสอนตั้งแต่คนที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้จักเลยนะครับว่า จะต้องอ่านดูดวงกันยังไงจักรราศีเป็นยังไง ดาวเป็นอย่างไรนะครับ จนกระทั่ง สามารถพยากรณ์ได้ การจะพยากรณ์ได้นี้นะครับท่านจะต้องรู้พื้นฐานมากมาย และมีความเข้าใจกับมันนะครับ หลายสถาบันก็ บ่มเพาะ กว่านักเรียนจะเรียนเข้าใจและอ่านดวงได้ และพยากรณ์ได้ บางทีก็เป็นหลายปีนะครับ แต่ที่นี่อาจารย์เกียรติสอนให้ท่านอ่านดวงอ่านเข้าใจพยากรณ์ได้ ภายในการเรียนเพียงชั้นเดียว ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ คลาสหนึ่งจะมีการเรียนการสอนประมาณ 4 ครั้งนะครับ ท่านจะรู้อะไรมั่งหลังจากเรียนจากอาจารย์เกียรติแล้ว ท่านจะรู้สิ่งต่างๆที่ปรากฏอยู่นี้นะครับ อธิบายให้ท่านฟังว่ามันคืออะไรใช้อย่างไรนะครับ และก็ ใช้ในการพยากรณ์นั่นเอง ในการเรียนการสอนโหราศาสตร์ไทยนะครับ อาจารย์เกียรติเน้นเรื่องการอ่านดวงได้นะครับ อ่านดวงเป็นนะครับ ท่านจะต้องอ่านดวงได้ อ่านดวงเป็นโดยถูกวิธีนะครับ จะทำให้ท่านพยากรณ์หรือเข้าใจดวงชะตาของ คนที่ท่านต้องการรู้นะครับ อย่างถูกต้องแม่นยำไม่มีผิดพลาดนะครับ และอาจารย์เกียรติยังสอน วิชาอีกหนึ่งวิชาชื่อว่า วิชากำหนดเวลาตาย หรือกำหนดการตาย หรือเวลาหมดอายุไข อันนี้จะเป็นชั้นเรียนพิเศษต่างหากนะครับ ก็ติดต่อมานะครับในทางไลน์นะครับ เพื่อจะคุยกันว่า จะเรียนเป็นการส่วนตัว เดี่ยวๆ หรือว่าจะเข้าในชั้นเรียนก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเรียนเดี่ยวๆ ก็ ประมาณครั้งหรือ2ครั้ง ก็รู้หมดแล้ว นะครับ ถ้าเรียนในชั้นเรียนก็ประมาณ4ครั้งนะครับ แล้วก็ มีคำเรียกร้องมานะครับว่า อยากรู้เรื่องของเลข7ตัวด้วย ความเป็นจริงวิชาสัตตพยากรณ์นั้นเป็นเพียงวิชาประกอบขึ้นมาอีกหนึ่งวิชานะครับ การดูดวงที่แม่นยำที่สุดใช้จักรราศีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีคำเรียกร้องก็สนองตอบนะครับว่าท่านก็ลงทะเบียนเรียนชั้นเรียนวิชาเลข7ตัวได้ด้วยนะครับ ก็ค่าเรียน 3,000 บาทเช่นกัน วิชาสัตตพยากรณ์นี่จะมีการเรียนประมาณ3ครั้งหรือ4ครั้งนะครับโดยอาจารย์เกียรติจะสอน สัตตพยากรณ์5ฐานนะครับเราดู5ฐานนะครับยังไม่ต้องไปถึง9ฐาน นี่คือตารางเรียนนะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเรียนเป็นวิชาวิชาก็เข้าเรียนตามเวลานะครับโดยเมื่อ ติดต่อมาทางไลน์แล้ว อาจารย์เกียรติก็จะส่งโค้ดเข้าชั้นเรียนให้นะครับ ส่วน ลูกศิษย์ที่เรียนอยู่แล้วเรียนจบไปแล้วนะครับก็สามารถเข้าฟังการบรรยายทุกวันอาทิตย์ได้นะครับอาจารย์เกียรติได้บรรยายเรื่องต่างๆใน วันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่9โมงจนถึง10โมงนะครับโดยปกติและหลังจาก10โมงก็จะเป็นชั้นเรียนที่ เป็นชั้นเรียนใหม่นะครับ ก็ติดต่อได้ทางไลน์ทั้งสิ้นเลยนะครับท่านที่สนใจจะเรียนอย่างไรบ้างก็เอาตามสะดวกที่ท่านดู ใน กำหนดตารางเรียนนี้นะครับ นี่คือตารางเรียนของ เดือนมิถุนาต่อกรกฎาปีนี้นะครับ และนี่ก็คือตารางเรียนของเดือน สิงหานะครับ เน้นที่สัตตพยากรณ์นะครับ ครับผมเมื่อประชาสัมพันธ์จบก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี